สวัสดีพี่น้อง ได้ยินเสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวแม่นบ่หม่องนี้เจ้น้อยกับแมวจี๊ดเด้อ แม่ เป็นจั่งใดล่ะบาดนี้จุใจเลยซันคอนซันคอนัวว่าซั่น นกแก้วเป็นฝูงเลยพี่น้องเอ้ย
สี่ห้าสี่สาม
นี่บ่แม่นของเจ้าของเด้เนี่ย สวนสัตว์อยู่ใกล้บ้านนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งฟังเสียงนี่แหละคันรวมกลุ่มกันพี่น้อง เสียงน้องๆจะเป็นจั่งซี้ล่ะ มีแต่โตน่ารักสงสัยจะเป็นคู่เป็นคู่อะพี่น้อง เพราะว่าเห็นน้องที่เกาะอยู่นำกันแหม เฮ็ดคล้ายๆว่าเป็นคู่เป็นคู่เนาะ <laughs> จับกันเป็นคู่เป็นคู่เพิ่นสิเฮ็ด อั่น คอกให้ไว้ถ้าไข่คือจั่งใด ฮึ
So viel Takt, ne?
มีเป็นห้อยไว้น่ะ เป็นคอกเป็นคอกพี่น้อง อู้เป็นตารักนะเบิ่งสีเต็มเลยพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยคุ้นเท่าใดคือแม่นเราบ่มีแนวกินบ่ฮึพี่น้อง หึคือแม่นเราบ่มีแนวกินบ่บ่ค่อย บ่คุ้นเนาะบ่สิลงมาก็บ่ลงมาแหม เออบ่คือไอ้อยู่บ้านเนาะ <laughs> เบิ่งเอาเก็บ เก็บคนมักนกเนาะพี่น้องเนาะ คนมักนกก็ไปถ่ายนกเบิ่ง <laughs> พู้นน่ะ มาคอก็มี อือสีอย่างงามเลยสกายเลตบ่นี่ฮึตัวนี้ งามคักแต่ว่าบ่ค่อยร้องบ่เสียงดังคือ ซันคอนัวว่ะพี่น้อง นี่ อยู่นิ่งๆ นี่ โชว์ซะเลย โชว์ซะเลย อยู่นิ่งๆพี่น้องเบิ่ง อืมตัวใหญ่ สงสัยสิเป็นแฟนกันบ่ฮึนี่ เป็นคู่กันบ่ เก็บภาพสวยๆมาให้พี่น้อง ฟลามิงโก้ว่าซั่นอุ้ยเบิ่งขา <laughs> อุ้ยขายาวเสียดเลียดชาดลาดอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งน้องนั่งดูบัดทีนี้เนาะ ง่วงนอน ปกติเพิ่นสิอยู่ในน้ำแม่นบ่หากินปลาในน้ำแม่นบ่ขายาวๆนี่พี่น้อง ว่าแม่นดอกไม้อิหยังฮึมันมีดอกอันหนึ่งเนาะเป็นแบบนี้แหละ <laughs> อุ้ย งามขาวสีชมพูบางตัวเนาะ นี่ ตัวนี้เป็นสีชมพู สี ออกชมพู เสียงเสียงบ่ดังพี่น้องเพิ่นนี่ เสียงบ่ดังย่างยวดยวดยวด งามเป็นตาฮักคือกันเนาะนี่ อันสวนสัตว์เด้นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งขา <laughs> ขานกอยู่ในน้ำเนาะมันจะหากินปลาในน้ำแม่นบ่ ขายาวๆนี่ เบิ่งเบิ่งน้องง่วงนอนบาดทีนี้น่าฮักเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่เอามาเอามาฝากพี่น้อง ไผมักนกเนาะ